ครับก็คลิปนี้ก็พบกับวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างเนาะ รายงานตัวก่อนเลยเดี๋ยวพวกถามอยู่ว่า อะไรเป็นยังไงวีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่างครับ 0907472052 นะครับคลิปนี้ก็จะมาถ่ายดูครับบางทีผานเนี่ยเนาะผานพวงเนี่ยเราไถแล้วมันเกิดอาการดินยัดเนาะยัดบัวเนี่ย นะครับ อ๋อผมก็เลยทำนี่ครับเนี่ยธรรมดาจะมีใบแซะเนี่ยครับใบแซะเนี่ยมันไม่ติดอยู่แล้วแต่ส่วนมากจะไปยัดเนี่ยครับ ยัดระหว่างบัวครับเนี่ย ก็เอาเหล็กทิ่มๆมาครับแล้วงอซะหน่อยครับให้มันมักใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับไถได้ครับเนาะดินจะสีเปียกๆแต่ไม่ถึงก็เปียกแบบประเภท เอากาวตาช้างไปแปะอะไรเนี่ย ก็ถือว่าไม่ต้องแคะอะไรยกใหญ่ครับ ทำทุกอันครับ เนาะก็ใช้ได้ครับเนาะใครจะเอาไปใช้ครับวิธีนี้ได้ผลครับได้ผล เนาะดินเหนียวครับถ่ายดินเหนียว คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วีระรถไถฟอร์ดสารพัดช่าง 0907472052